อุ้ยภาพอันนี้คืองามแท้อุ้ยบ่ทันบ่ทันบ่ทันพี่น้องจ๋าบ่ทันบ่ทันบ่ทันวิวข้างทาง บ่ทันบ่ทันบ่ทัน แม่หมูก็ดีเนาะ เอาอันนี้ก็ได้จ้ะนะเนาะพี่น้อง ไปไปมาเมื่อกัน เอาทางออกนู่นนะพ่อทางออกตรงไปนู่นค่ะ ใช่ไหมกุ้ง
บ่รู้ละ ไปไปตามมันละไปตามมันละ
ก็เขาบอกว่าทางออกอ่ะแล้วก็ทางออกบ้างดิ
เออ
เห็นไหมใช่ไหม โอ้ยเข้าอุโมงค์แล้วเนี่ยพี่น้องเข้าอุโมงค์เผาขันเข้าอุโมงค์จ้า อันนี้เส้นอัน ใต้อาคารเนาะ นั่นอีหลีแหละทางออกมา ได้ของแล้วพี่น้องได้ของอิ่มท้อง
ทางแท็กซี่เหรอ
ได้ของอิ่มท้องแล้วก็กลับบ้านได้
ยันบ่ จะออกทางไหนล่ะเด้อ้
โอ ยทำไมรถเยอะแยะขนาดนั้น
นี่ออกทางแท็กซี่
ทำไมรถเยอะแยะอย่างนั้นน่ะดูสิน่ะจอดสองฝั่งเลย ลานจอดรถ ก็ยังไงทางออกไม่ใช่เหรอลูก
นั่นแหละนั่นไงน้ำพ่อไป
ก็ใช่ไง เว้ากันตามภาษาพี่น้องแม่ลูก หาทางออกบ่พ้อ จักสิไปทางใด
แย่หลายเนาะ
มันใหญ่โพด
<laughs>
มีแต่รถจักเข้าจักออกเนาะ แล้วสวนกันอยู่ พุ่นน่ะรถวิ่งอยู่เทิงอัน สะพานต่างระดับนั่นน่ะปุ้งอิหยังกันล่ะพุ่นน่ะ ทางด่วนแม่นบ่น่ะข้างบนน่ะนะ
อืม
ทางด่วนนะ
แม่น
รถหลายหลาย ขามากันหลายครับกลับกันหลาย รถติด มันมีทุกอย่างเนาะหม้องนี้เนาะ มันมีทุกอย่างค่ะย่างบ่รอบเด้อพี่น้องย่างบ่ทั่ว ย่างบ่ทั่ว ไปเป็นบางจุดอันนี้แค่ไปอันนั้นจุดรองเท้ากับจุดเสื้อผ้าเนาะ
อืม
ไปจุดรองเท้ากับเสื้อผ้า ห้องนอนของครัวเครื่อง บ่ละไปอยู่พี่น้อง จักสิเอาภาพหยังล่ะมาจากพี่น้องเนาะเอาแต่ภาพเดินทางนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสก็เอาภาพเดินทางนี่ล่ะ มาให้พี่น้องได้รับชมเนาะ มาให้พี่น้องรับชม
เขาสิคนนั้นเขาจะเข้าหรือเปล่า
อืม เข้านี่นะ
อืม
เขาจะไปตรงใช่ไหม
อืม
ก็บ่แน่เด้
รถมันขยับบ่ได้เนาะ
อืม ถ้าคือหมายถึงว่าถ้าเขาปล่อยยาวเขาก็ไปยาวแหละกุ้ง
อืม
ถ้าไปคันหนึ่งก็ต้องไป
มันมีคันเดียวก็ปล่อยเขาไปรถ แต่ว่ารถฝั่งนู้นน่ะมันไม่ได้จอดไง
เนี่ยแท็กซี่มันเปิดแล้ว
เอามอไซค์ข้างหน้า
แท็กซี่มันเปิดให้เขาแล้ว รถมันก็อยากให้เปิด
ขากลับก็จราจรก็สิติดขัดแหน่จักหน่อย
เอาไปหลังคันนั้นมันเลี้ยวหรือเปล่านะเอาไปหลังคันนี้ก็ได้ หลังคันนั้นมันเลี้ยว หรือว่ามันจะตรงมาหลัง ให้คันสีน้ำสีอะไรเนี่ยไปก่อนหรือเปล่า ไม่ได้ ไปก่อน ตามคันนี้ไปเลย แล้วก็ตามคันนี้ไปเลย ก็เอาอะไรนะอันตัวให้เขานะ
อืม
ตัวอันนั้นเหรอที่มีใบคิวบักอาโค้ดเหรอ ใช่ไหม
อืม เราไม่เคยเสียตังค์เนาะ
โอเค
อ๋อเขามีแต่แจกอย่างเดียวกุ้งเขามารับคืน
เพราะเขาเบิ้งทะเบียนรถแล้วก็อันนี้แล้ว
เออแหละเขาไม่รับคืน
We never pay นะ
นี่โอเคไหมล่ะ
No ฟรี
ยาวไปพี่น้องยาวไปยาวไป มาตรงนี้หรือเปล่าที่มาห้างหรือเปล่าพอที่ว่า มันหลงจะไปทางไหนหรือเปล่า ใช่ห้างนี้ไหมพ่อ นี่ไม่ใช่ หรือคนละที่
เราไปเข้าไหนบางแก้วคนนู้นเหรอ
แล้วแต่จะไปไหมล่ะจะเข้าไหนก็ได้นะ
ไม่รู้ก็ว่าแบบพ่อจะไปทางไหนก็ได้
อยู่ที่คนขับรถคันคนขับรถไปไหนก็ไปเลย
เออ แมน
จะแวะเข้าไปดูไอ้ตรงนั้นหรือเปล่า
เออ
เข้าไปก็ได้ บาบ Yes yes for sure.
พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องเด้อ ในหมู่พามาชมวิวท้องถนนพี่น้องจ้า เดินทางจากหลังจากช็อปแล้วเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะจ้าเด้อสวัสดีจ้า